ครับ วัดแสนสุขครับ บางแสนชลบุรี
จะมี
ทางเข้าเมืองสวรรค์ครับ วัดแสนสุขเหมือนกัน
เนี่ยอันนี้เป็นระบิดทำไมใหญ่
Yes, rabbit.
ระบิดทำไมใหญ่
นอนอยู่ลูก นอนอยู่ โอ้หลายตัวเลย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม
นี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหม
นี่มีกระต่ายด้วย
มีกระต่าย
เออ rabbit
ระบิดระบิดทำไมใหญ่
มันก็นอนอยู่ของมันเฉยๆไงลูก มันก็กินข้าว มันก็นอนของมันอยู่
ที่ดวน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนหมามาเคยเลี้ยงนะ
มาเคยเอียง
อืม
เอออันนี้ชีเปลือย นี่มีสินสมุทร มีนางเงือก
นี่เหมือนมาอันเนี้ย
คนนี้เหมือนม้าเลยใช่ไหมลูก คนไหนเหมือนเตอร์ เตอร์ คนไหนเหมือนม้า
นี่เหมือนมา
โอ้ เหมือนเป๊ะๆเลย มาเปรียบเทียบสิ มาเปรียบเทียบสิ โอ้ ใช่เลย ชี้ชี้ชี้ด้วย ทำมือด้วย ทำมือด้วย เออ อันนี้ก็ป๊าป๊าสิ
ป๊าป๊าป๊าใหญ่
เออป๊าป๊าอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีนางโรมให้ป๊าป๊าหนึ่งคน
อันนี้ใคร
อันนี้ สินสมุทรลูก แล้วก็นางเงือก
อันนี้
พระเจ้าตาก ชีเปลือย
สุสาครปะ
ฮะ
อันนี้จะมันจะ
อันนั้นสุสาครไง
มัน
กับม้านิลมังกรอืม
อันนี้มัน อันนี้มันจะเต้ มันจะเต้
อันนี้สุดสาคร ม้านิลมังกร
ไหนเป็นหมาม้า
คนที่มาม่าทำดื้อ เนี่ย
เขาดุมากไปเหรอ
เออ อันนี้ชี้โพรงให้กระรอก นี่ชี้โพรงให้กระรอก คนนี้เขาชี้เห็นไหมลูก คนนี้เขาชี้โพรง ชี้โพรง
เขาเป็นอะไร
ให้กระรอก เขาชี้โพรงให้คนร้ายไงลูก เป็นสุภาษิตคำพังเพยครับ
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นคนชี้ลูก ชี้โพรงให้กระรอกไง
เนี่ย
เห็น
มันมีอยู่ด้วย
ใช่ เขาเรียกว่าโพรงลูก เห็นกระรอกไหม หนูเห็นกระรอกไหมลูก
กระยาบอะไร
นี่กระรอกอยู่นี่ไง เห็นไหม
ถ้าถ้ายุบอันเนี้ยก่อน
เออ ป้าถ่ายแล้ว ถ่ายให้แล้วนี่ไง อันนี้จับปลาสองมือ
เนี่ยอาจจะมา
โลภมาก แบบรักพี่เสียดายน้อง ลงท้ายพลาดทั้งหมด
อันนี้เป็นที่
นี่จับปลาสองมือ
มาตามมา
เออ เขาจับปลาสองมือ อันนี้จุดใต้ต่ำตอ นินทากับเจ้าตัวโดยที่ไม่รู้ว่าผู้ที่พูดด้วยเป็นเจ้าของเรื่อง จุดใต้ต่ำตอ อันนี้น้ำลดหัวตอ
เด็ด
พูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาที่นา
โอ้ อันนี้ดีกว่าเตอร์คางคกขึ้นวอ อ๋อ วอมันคืออย่างนี้เหรอ
ดีดีดีใช่ไหม
เออใช่ใช่อันนี้คางคกขึ้นวอลูก เห็นไหมมีคางคกอยู่ข้างบน เห็นไหมเตอร์ เออคางคกแล้วมีคนแบกคางคก
นี่แต่จะไปดูมา
เออเหรอ อย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม
อะไร
อันนี้รักดีไงหามจั่ว อันนี้รักชั่วหามเสา
อะไร
อืม อันนี้กำปั้นทุบดินลูก พูดตอบคำถามแบบส่งเดชเขาเรียกกำปั้นทุบดิน เนี่ยกำปั้นเขาเห็นไหมเนี่ยกำปั้นเขาทุบดินลงมาเนี่ย เนี่ยเรียกกำปั้นทุบดิน
ไปหามา
นี่ตัดหางไฟวัด หมาโดนตัดหางแล้วสองตัว อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขา นี่เข็นครกขึ้นภูเขา อันนี้ไม่มีห่วงหาห่วงมาผูกคอ นี่ หาห่วงผูกคอมีลูกก็เหมือนมีห่วงเนาะ นี่เตอร์อันนี้ทำนาบนหลังคน นี่ หาผลประโยชน์จากผู้อื่นโดยไม่เป็นธรรมทำนาบนหลังคนครับ ว่าไงครับ คุณก็ดูสินะเข็นครกขึ้นภูเขาไงลูก อันนี้บ้านแตกสาแหลกขาด ทะเลาะกันเนี่ยบ้านแตกสาแหลกขาด ทะเลาะกันจนต้องเทกระจายกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางนี่สาแหลกขาด บ้านแตกสาแหลกขาด อันนี้หน้าเนื้อใจเสือลูก
เจ๊เป็นอะไร
นี่หน้าเนื้อใจเสือดูภายนอกเป็นคนดีแต่จิตใจนี่เป็นคนโหดร้ายเห็นไหม เขาดูเป็นคนดีแต่เนี่ยทำอะไรทำร้ายร่างกายผู้หญิงเห็นไหม หน้าเนื้อใจเสือ เห็นไหมเสื้อเขาขาดเลยเห็นเปล่า อืม เนี่ยหน้าเนื้อใจเสือ
เจ้าของขาด
ใช่ทำร้ายคนนี่
อามีเก่งๆ
ใช่มีกางเกงกระโปรงลูกอันนี้ล้วงคองูเห่าเตอร์ ล้วงคองูเห่า
อะไร
ล้วงคองูเห่านี่เห็นไหม แปลว่าผู้ที่มีความกล้าลูบคมกับสัตว์ร้ายอสรพิษ อันนี้เคว้งงูไม่พ้นคอลูก ทำอะไรไปแล้วไม่พ้นวนกลับมาหาตัวอีก ก้นงูไม่พ้นคอนี่หัวงูเห็นไหมหัวงู
โอ้ย
งูไงหัวงูไง
ผมเป็นอะไร อันนี้คือใหญ่
อันนี้เขาจับปูใส่กระด้งลูกเห็นไหมนี่เขาจับปูอยู่ จับปู
ปูใหญ่
นี่ใส่กระด้งเนี่ยกระด้งนี่เขาปูมาใส่ในนี้เห็นไหม
ไม่ได้
นี่เขาช่วยกันจับนี่คนนี้ก็จับตัวใหญ่เลย
นี่
จับปูใส่กระด้งก็เหมือนตาเตอร์ลูก คือซุกซนแล้วอยู่ไม่เคยนิ่งป้าป้ามาเหมือนจับหนูใส่กระด้ง
มามาเต้เต้
เอออันนี้เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าเป็นคนไม่รักษาคำพูดนะเนี่ยเวลาเขียนนะเขียนด้วยมือ
เข็นมือ
แต่ลบใช้เท้าลบ อืมพูดจากับกอกไม่รักษาคำพูด
ไปดูตาไปดูตะวัง
อันนี้วัดรอยเท้าเตอร์นี่วัดรอยเท้าเห็นไหมเด็กคนนี้เขาวัดรอยเท้านี่ วัดรอยเท้าผู้ใหญ่ที่เดินอยู่ข้างหน้านี่ เขาวัดทำไมรู้ไหม เป็นเด็กที่ทำตัวพยายามทำตัวให้เหมือนกับผู้ใหญ่เรียกว่าเด็กวัดรอยเท้าลูก
อะไร
อืมเขาวัดรอยเท้า อันนี้จับแพะชนแกะ
จะไปแกะ จับแกะทำอะไร
จับแพะชนแกะ
ทำแกะ
แปลว่าเอาสิ่งนี้ไปใช้แทนสิ่งนั้นสิ่งอื่นๆที่สามารถใช้ทดแทนกันได้
ไปดูตะวัง
มั่วไปหมดอะลูก
ไปดูตะวัง
อันนี้ได้ทีขี้แพะไหลไม่ใช่ได้ทีขี่แพะไล่ พยายามซ้ำเติมผู้อื่นลูกนี่ได้ทีเห็นไหมเขาขี่แพะไล่เลย พยายามซ้ำเติมผู้อื่นที่เพลี่ยงพล้ำอยู่เสมอ
มามา
อันนี้เห็นไหมนี่เขาสาวไส้ให้กากินนี่ นี่ ผู้ชายคนนี้เขาสาวไส้ออกมาเห็นไหมไส้ออกมาจากพุงเลยเห็นไหมเอามาให้กากินนกกาเนี่ยเห็นไหม นกกาจิกกินอยู่เนี่ย อืมสาวไส้ให้กากินแปลว่าความลับภายในบ้านไปเปิดเผยให้คนนอกบ้านให้ขายหน้าและอับอาย สาวไส้ให้กากิน อันนี้ตีงูให้กากินลูก
ให้กากิน
ทำลายคนหนึ่งเพื่อประโยชน์ของคนอีกคนหนึ่งโดยที่ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ทำอะไรอ่ะ
อืม อันนี้มือไม่พายเต้เห็นไหมนี่ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนี่พายเรือเห็นไหม ผู้หญิงข้างหน้ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ แปลว่าไม่ช่วยยังขัดขวางถ่วงความเจริญของคนอื่นที่เขาทำ
อย่าไปให้น้ำ
เออระวังตกน้ำไปนะลูก
อะไรต่อ
อันนี้เขาจับได้คาหนังคาเขาเนี่ยลูกนี่กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจมาจับคนนี้คาหนังคาเขาเลยเขากำลังแล่ควายอยู่เห็นไหม ได้ทั้งหนังทั้งเขาเลยโดนตำรวจจับเลย
ว่าให้
อืมไปดูนี้ที่อันนี้อะไรนี่ไงเตอร์จำได้ไหมที่เราเคยดูมา ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
มันที่ไว้ให้ยังบัว
ใช่ที่เหมือนวัดไผ่ลงวัวไหม เนี่ยช้างตายใช่ไหมเขาเอาใบบัวมาปิด เอาใบบัวมาปิดไว้ปิดไม่มิดแปลว่าอะไรนะ
มันที่ไว้ไปมันมันที่ไว้ให้มันมันมันเหมือนหาให้ลง
ใช่เหมือนวัดพืชอุดมวัดไผ่ลงวัวลูก
มันเหมือนฮะ มันเหมือนตู้ฮันบุรี
เออเหมือนที่สุพรรณบุรีลูก
มันเหมือนฮะมันเหมือนวัดพยมบัว
เออใช่เหมือนวัดไผ่ลงวัวลูก
เขาติดอยู่
เขาปิดอยู่เอาใบบัวมาปิดแต่ปิดก็ไม่มิดนะหมายถึงการทำความผิดอะไรไว้ย่อมปิดบัง
ไปตะวัง
ไว้ไม่ได้
เนี่ยอันนี้
อันนี้ถอนรากถอนโคน นี่เห็นไหมเขาถอนรากออกมาถอนรากถอนโคนเลยนี่ผู้ชายคนนี้เขาถอนรากถอนโคน ทำลายสิ้น เชื้อสายทำลายจนหมดสิ้นไม่ให้เหลือซากเลย นี่เตอร์ตัวอะไรเนี่ย
อะไรตัวใหญ่
กิ้งก่า
กา
กิ้งก่าได้ทอง อืมคนจนพอมีเข้าหน่อยก็จองหองเนี่ยเห็นไหมได้ทองเส้นใหญ่เลยแต่ทองนี่จะเหมือนโซ่นะเห็นไหม กิ้งก่าได้ทอง อืม อันนี้น้ำขึ้นให้รีบตักเตอร์ นี่เห็นไหมน้ำขึ้นเขารีบตักน้ำไว้ นี่เขาตักน้ำน้ำขึ้นให้รีบตักแปลว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องรีบ ฉวยเอาไว้น้ำขึ้นรีบตัก อันนี้น้ำท่วมปากเตอร์ น้ำท่วมปากพูดไม่ออกบอกไม่ได้ อ้าวหนูไปบังเขาทำไมอะลูกเห็นไหมเขาอยู่ในเนี่ย เขาโดนน้ำท่วมปากไง
เนี่ยอันนี้เอาไม่ได้เลย
ใช่ออกไม่ได้เลยน้ำท่วมปากเนี่ย
เลยยายยายติดเลย
อืมสำนวนโวหารสุภาษิตคำพังเพยอันนี้อะไรลูก อันนี้ทุบหม้อข้าวตัวเองลูก ทำลายผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ นี่เขาทุบหม้อข้าวตัวเองเห็นไหม
ไม่ได้เลย
เขาทุบหม้อข้าวตัวเองไงลูกเขาไม่กินข้าวแล้วเขาทำลายผลประโยชน์ของตัวเอง อืม อย่าทำนะทุบหม้อข้าวตัวเอง อันนี้ฝนแท่งให้เป็นเข็มเป็นคติสอนใจให้คนมีความเพียรพยายาม
ทำไม
เขาฝนเนี่ยเห็นไหมฝนอันใหญ่ๆเนี่ยใช้กลายเป็นเข็มเลยใช้ฝนลงกับเนี่ย
คุณเลย
ฝนคือการขูดนะลูก
กูเป็นอะไร
หูเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาอุดหูอยู่มั้ง อืม อันนี้เท่าหัวงูเตอร์ นี่เห็นไหมหัวของงูเป็นงูเลยเท่าหัวงู
อันนี้เหมือนอะไร มาที่วัดอะไร
เหมือนที่วัดพืชอุดมไหม
มันเหมือนที่วัด
เออเป็นคนสูงอายุที่คิดในทางที่ไม่ดีในทางชู้สาวเรียกว่าเท่าหัวงู
เดิม
อันนี้ไก่งามเพราะขนเห็นไหมไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
แต่
เห็นไหมแปลว่าคนเราจะสวยงามได้จะต้องรู้จักการแต่งตัวไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อันนี้หน้าไหว้หลังหลอกลูก อันนี้คนนี้เห็นไหมหน้าไหว้ หน้าไหว้ข้างหลังหลอกเนี่ย อืมนี่หน้าไหว้หลังหลอก
ข้างหลังคือ ข้างหลังคือใหญ่
คนคนข้างหลังเขาหลอกไงคนหน้าไหว้แปลว่าต่อหน้าก็ทำดีพอรับหลังก็ทำเลว เออเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอก นี่เตอร์เอาไม้ซีกงัดไม้ซุงนี่ไม้ซีกถืออยู่ไหม งัดซุงอันเบ้อเร่อเลยนี่ เป็นผู้มีกำลังน้อยแต่หากเอากับผู้มีกำลังมากกว่ามีแต่ความพินาศ เห็นไหมมีกำลังน้อยแต่ไปสู้กับคนที่มีกำลังมากกว่าลูก
แม่ยังไปดูเป็นมา
เออ เป็ดอยู่นู่นเป็ดอยู่นู่น เราไปดูมาแล้วไงลูก
ที่เป็นอันนั้นของจริง
เจอกันคลิปหน้า บาย
แค่ถ่ายรูป